สวัสดีครับผม สวัสดีทางนะครับผม FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม ทางช่องพังน้องฝ้ายนะครับผม วันนี้พาแม่ควานมาเอาช้างครับ ช้างไม่รู้อยู่ไหน อยู่ในป่าครับผม ช้างอยู่ไหน ช้าง โอ้ ป่าลึกมากเลยครับผม ไหน ไหนช้าง โอ้โห ตัวอะไรนี่ ฮะ ตัวอะไรนี่ โอ้ นี่ครับ ช้างป่าครับผม โอ้ ช้างป่า โอ้ ช้างป่า ถอย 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 ถอยก่อน ถอย เออ ถอย ถอย เฮ้า เออ เฮ้า โอ้ อาช้างฝ้าย อายังฝ้ายชอบอยู่ป่าวะลูก ดูชายตาก็แป๊ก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  อาชายตาแป๊ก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  อาฝ้าย เดี๋ยวให้แม่ควานเขาปลดโซ่ก่อนลูก เขาจะเล็มกินหญ้าแบบนี้ครับ นี่ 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 หญ้าแบบนี้ครับผม เขาจะเล็มกิน สงสัยอิ่มมั้งนี่ เพราะว่าแถวนี้หญ้าเยอะ เยอะ หญ้าเยอะนะครับ หญ้าเยอะแถวนี้นะครับผม ต้นข่อยต้นอะไรเขากินได้หมดเลย เพราะว่าเป็นช้างป่านะครับ <laughs> ดูอาปากเรา เฮ้ย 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 อาช้างป่า เฮ้ย สงสัยหิว จะกลับไปกินกล้วยเด้อ เนาะ กลับไปกินกล้วยเนาะ นี่ นี่ ดูอาปากเรา เออ เออ อาปากเรา เออ จะกินโทรศัพท์แล้ว เออ ดูครับสายตา <laughs> ใจเย็น เดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวให้กิน มาเถอะ มา มา โอ้ โอ้ เออ เดินนำน้องฝ้ายนะครับผม โอ้ น้ำฝ้าย น้ำนะฝ้าย โอ้ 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 น้ำนะฝ้าย น้ำ อยู่ครับ ไม่สนใจน้ำ ดันออกมาอย่างเดียวเลยครับผม โอ้ โอ้ ติดน้ำ น้ำปักนะลูก เออ โอ้ มาพี่ เออ โอ้ ฉลาดเหมือนกันนี่
ทำไมไม่เปิดน้ำให้บ้าง
ตัวใครตัวมันฝ้ายโบก โอ้โห โอ้โห ก้มลง ก้มลง ก้ม ก้มลง ก้ม เออ แมบลง แมบลง แมบลง
น้ำไปเลย
แมบลง เอ้ย เปิ้ แมบลง แมบลง เออ เออ โอ้ ออกมาแล้วครับ ช้างป่าครับผม ช้างป่า อยู่ในป่าทุกวันเลยครับผม นี่ให้แม่ควานมาเอานะครับผม แม่ควานเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ มาถึงเห็นรถเนี่ยจะล้วงหาเลยครับ อย่างน้อยก็ดูว่ามีอะไรกินหรือเปล่า ไม่มี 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 ไม่มีเลยฝ้าย ไม่มีเลยลูก
อ้าว
อ้าว เอาปลดโซ่ออกดิ
โอ้ เอาไปยังไง ไม่มีที่วาง
ใส่กระเตะกระเจงไป ไป ไป ได้หมดแล้ว
แต่ตะแกรงมันพังห้าม โยนเลยนะ เดี๋ยว โอ้ ให้ โยนไป โยนโซ่แหละ
เอา มา ขายก
กินไผ่ ขโมยไผ่ชาวบ้านนะคะ ตอนนี้ ฝ้ายบอกขอต้นหนึ่งไม่เป็นไรหรอกเนาะนะคะ ก็เดี๋ยว ต้นไผ่ก็แตกหน่อออกมาใหม่เนาะช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ ขอต้นหนึ่งนะคะ ให้เขาได้กิน รองท้องก่อนกลับบ้าน ดึงทางนี้ก่อนอะ ก็เวลามาผูกช้างเนาะ นะที่ป่าก็จะ ต้องมีคนมาส่งนะคะ แล้วก็มีคนมา รับโซ่นะคะ ถ้ามีที่ไว้โซ่เนาะ ก็จะได้ไม่ต้องใส่คอเขากลับนะคะ
มาดูครับแม่ควานจะขึ้นช้างครับ
ขึ้นไม่ได้
ช้างขึ้นช้างจะเป็นยังไงครับผม อ่ะสูงเลยลูกสูง
สอง
สูงหน่อยไฟ
สอง สองสอง
สูง ดูครับช้างขึ้นช้างครับปีนเอาขึ้นได้ไหมสูง สูงแล้วสูง ดูครับโอ้ ตัวสูงครับตัว โอ้ดูครับขึ้น
กางเกงทุกเชือกขาดหมด
ตูดใหญ่ครับผม ทั้งช้างทั้งคนเลยนี่ขึ้นที มาฝ่ายเนาะ
เปื้อนหมดเลย
ดูนะครับธรรมดาครับอย่างนี้แหละ ชีวิตนะครับควานช้างไม่มีความสวยความสะอาดหรอกครับผม
ตั้งแต่น้องฝ้ายมาอยู่ ตั้งแต่น้องฝ้ายมาอยู่นะคะกางเกง ทุกตัว <laughs> ขาดหมดเพราะมันต้องใช้ขาก้าวขึ้น
ปกติ ปกติควานต้นจะดันตูดวันนี้ไม่ดันครับให้ขึ้นเองเลย
ขึ้นเองหลายวันแล้วดูครั้ง
เฉพาะตะตูดนี่ก็นักประมาณ50 กิโลได้ครับผม น้องฝ้ายเนาะ ฝ้ายบอกหนักตูด กินอย่างฟินแล้วกินฟินเลยครับฟิน ฟินมากเลย ไปลูกไป
ไป
เฮ้ยไป ไปเร็ว นี่ เรามาตามตูดน้องฝ้ายครับมาตามตูด น้องฝ้ายกลับบ้าน เสียงอาจจะรบกวนหน่อยเพราะว่าเนื่องจากขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะนะครับผม ก็กราบขอโทษขออภัยครับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมเนาะให้ทางน้องฝ้ายด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อต้องการเนาะรับวิดีโอ จากทางน้องฝ้ายนะครับผมใส่ก็ใส่เลยเนาะนะครับผมก็ฝากคุณแม่ที่แฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผม ให้ทางน้องฝ้ายนะจ๊ะนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับผม เราก็ เดินตูดต้อยต้อยต้อยนะครับเดินหลังฟังน้องฝ้ายนะครับผม น้องฝ้ายก็เดินเร็วอยู่ครับเดินเร็วอยู่นะครับ เห็นแต่ตูดครับเห็นแต่ตูด ไอ้ดังลบเลยเดี๋ยว อาดังวิ่งนำหน้าแล้วอาดังเป็น หมาวัดครับเป็นหมาวัด สำนักสงฆ์ครับ นี่แหละครับผมชีวิตชาวช้างนะครับผมคนกับช้างนะครับมันมีความทรงสะอาดนะครับช้างสกปรกคนก็สกปรกด้วย <laughs> นะครับตุลักทุเลถ้าฝนตกหนักๆด้วยช้างเล่นโคลกที่โคลนนะ เราก็ต้องเล่นโคลนด้วยนะครับเปื้อนโคลนไปด้วยนะครับไม่มีความสะอาดหรอกครับเสื้อผ้าไม่มีอะไรดีๆหรอกครับผม มีแต่สกปรกเครื่องซักผ้าปั่นไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่า อันนั้นมันเยอะเนาะนะครับที่ตมที่โคลนนะครับ เครื่องซักผ้าก็พังนะครับถูบ้านก็พัง ปั่นไม่สะอาดเลยนะครับเครื่องปั่นแห้งก็เสีย ใช้ซักมือนะครับบางทีไม่มีเวลาซักนะครับก็แช่จนเน่า <laughs> เป็นพันละก็มีนะครับผมแต่ละวันโอ้ นะครับผม นี่แหละครับชีวิตประจำวันขวัญช้างนะตื่นเช้ามาช้างไปผูกป่านะครับเย็นๆก็กลับมานะครับผม ชีวิตขวัญช้างไม่มีอะไรนะครับผมก็เข้าป่าเสร็จก็วิ่งไปหาตัดหญ้านะครับผมไว้สำรองไว้ให้เขากินตอนเย็นต่อนะครับชีวิตช้างมี มาลงมา มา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  มาไฟมา ไฟบอกว่าจอดพักกินกล้วยโอ้กิน ไอ้มะม่วงก่อนมะม่วงตกข้างทางนะครับ มาแล้วครับพังน้องฝ้าย นี่ครับผม มาแล้วต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาเลยครับตัวใหญ่มาก ลักษณะการท่าทางการเดินเดินสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม คนกับช้างนี่สีผิวมันเหมือนกันเลยนะครับ <laughs> ดูครับ คือว่าแม่ควานเนาะก็ตอนเด็กๆนะครับผมพ่อ พาขี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผม ทำอะไรเนาะน้องฝ้ายหามะม่วงครับหามะม่วง เคยกินมะม่วงนะครับ ดูครับ บุญชู
บนสูง สูง บนสูง
บนสูงบนสูงแล้วบนบนสูง
บนสูง สูง นะ บนสูงเอาบนสูง สูง บนสูง บนสูง
ไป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 
ไอ้บนวะ
บนเออหิวน้ำสงสัยหิวน้ำแล้วนี่ หิวน้ำไปไปกินน้ำเลยไป ไปแล้ว ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม